กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขุสุคนสมองสุบอนเด้อสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเดือนคือเก่าพี่น้องเอ๋ย
สบายดีพี่น้อง
ไปได้พอน้องเดือน โอ้ยมิดข่าวแตกจ้า
เป็นบ้า มือที่ถ่ายพี่น้องเอ้ย
วันที่ลอยคอ
เออ
วันที่ลอยคอวันที่รอคอยพี่น้อง เกี่ยวข่าวให้สุดท้ายพี่น้อง โค้งสุดท้ายแล้วนะ
ถ่ายชุดชุดถ่ายดีเลย
แมน
สำหรับปีนี้เขาหน้าเฮ้าพี่น้องเอ้ย
แมน แต่ก็เกี่ยวรอบนี้พี่น้องเกี่ยวสองมือเมื่อบ้านนี้ก็มือนี้ ยังบ่ทันละมัดจักมัดดอกพี่น้องเอ้ยมือนี่แหละสิเป็นมือมัด
เต็มมาหยาอยู่แถวผม
<laughs>
ใช่แต่มันบ่มีฟ้ามีฝนพี่น้องเอ้ย
แม่น โอ้ย
มันเกี่ยวเขาเก็บแมงมันพี่น้องหาที่ถ่ายนี่
แม่น
เพราะว่าแมงมันมันขอน
แมงมันขอนก็คือปลาขอนนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> คำบอกอ้าวอ้าวอ้าว
ท่านสับพี่น้องเอ้ยแมงมัน
มาเพิ่งสิมาหลัดซอย
โหดยิงแม่ งานนี้ป่าข้าวแทบแตกอ้าวอ้าวเฮ้ยข้าวหมุนบ่นะ โอ
เอาเอาเอา
้ย
ไปใส่
แมงมันขอนพี่น้องเอ้ยมันเราเห็นอีกลายเนี่ยจักหน่อย นี่บอลใส่ก็ได้พี่น้องเอ้ยนี่ ขอนแวบลงไปนี่ เรียบร้อย
อันช่วงเกี่ยวข้าวกับบ่มีเวลาหาปูหาปลาหากบหาเขียดบ่มีเวลาพี่น้องเอ้ย
เลยหาหนึ่ง
ก็ได้หาแมงมันพอได้แน่แต่หาแมงมันนี่แหละ
ก็ได้ไปหลอกเขาลงคอพี่น้องเอ้ย
พอได้ล่อเขาลงคอ
โดย
คุณ
โอ้ยแมวที่มาเก็บแมงมัน
ป๊าด
ออกไปแล้วออกไปแล้ว โอ้พี่น้องเอ้ย
อ้า
แมงมันอยู่นะ
อืม พี่พี่พี่ป๊าด โอ้ยเก็บก็พี่น้องเอ้ยเอาบอลต้นบ่ได้เด้
เก็บเก็บเก็บต่อขายน้ำเก็บน้ำ
โอ้ย นี่นี่ เฮียเลยเฮียเลยอ้าว
แมงมันขอนเลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ยขลายหูลายตากันเลย อืม บ่ทัน เห็นอยู่นั่ง
โอ้สองโตเลย นี่หมดไปเลย
เอาให้ไอ้เพ่งผู้ได้ผลมีขวดใส่ อืมพี่น้องเอ้ย ปลาเขาหยุง พอต้องเดือนไหลแมงมันไปแทงกะปุ้ยเกี่ยวยากเป็นยากเลย
เออเออเออได้อย่างบ่ทันมัน เห็นอยู่บ่เฮ้ยท่านนะ
บ่
งั้น
เมื่อวานนี่จอนต้นจอนตัดนะเฮ้ย แมงมันร้ายร้ายแตกสด
โอ้ โหตัวบักใหญ่เลยเฮ้ย ไปเลยไปเลย เกี่ยวเกี่ยวหนูหวานจับหลัด
ๆเอา นั่นนี่แล้วเพิ่นว่า ข่าวร้ายนะบ่พิดกันมาพิดกันตอนข่าวหน่อยไผก็อยากขึ้น
หาพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย
แอน จับไปจับจับ
เราเห็นนะ นี่ขวดเท่ากันนะ
บ่สีกากเลยเนาะอย่ากูเอาได้หน่อยได้ลายสำใด โอ้ยแนวน่าสีอีกอะ
เดี๋ยวใจเย็นๆหวานเลย
เพิ่น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หวานเลย
ใจเย็นอึ๊บ
ออกมาเยอะแยะเลย
โอ้ยบ่ทันบ่ทันบ่ทันนี่เฮ้ยนี่
นี่บ่
นี่นี่ ทันอยู่ทันทันนี่นี่นี่ โอ้โห
หืมออกไปทางนี้
พี่เฮ้ยมาเอามาเอา
เปิดปุดเลยพี่น้องเอ้ย
พี่ พี่ข้างมือบ้างนี่
ไหนเออนี่บ่
เออ สีมันมันก็เป็นสีอัน สีเขียวกับสีอันใบตายมันพี่น้องเลย
นี่แหละต้นอ้วน อ้วนอ้วนพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูโตมันผู้ เห็นบ่
อืม
ตื่นขนาดได้ได้ได้พี่น้องให้เดียวเนี่ย บ่รวมของแม่น้องเดือนได้นี่ของพ่อน้องเดือนคนเดียว
<laughs> ไปโดดสเกี่ยวได้เลยได้พากันไปยิบมืออีกได้
มือขาดอีกพี่น้องบ่โหดพี่น้องเอ้ย
เออ อ่าตัวใหญ่ตัวพี่อะไร
แมงมันนี่มันสิแซ่บพี่น้องเอ้ย
แมนแสบกว่าตักแตน
ผู้บางบอนน่ะเขาเจ้ามันหลายกว่านี้นะเอาผ้าแยงมาล่องเลยเลย
โอ้ยเป็นตาสร้างเขาลูกลายนี่เด้ เกี่ยวไปละบเบิดพี่น้องเอ้ยเสียดายมัน เกี่ยวเขามีลูกนี่ลำบาก
ใครก็เคยกินอยู่บ่พี่น้องบ่รู้ก้นสังเกตก้นพี่น้องเอ้ย
เก็บใส่เก็บใส่
มีแต่ต้นตรงๆเลยต้นมันนะโอ้ ลองดู โอ้
อืมพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวป้าดพี่น้องเอ้ย
ขาวจั๊วะเลย
โตสัวอยู่
ก้นมีต้นตรงๆเลย
ซ้อมสื่อแมงมันพี่น้องเอ้ยเรื่องมันนี่นะ
นะ
พี่พี่พี่
ท่านบ้านเลย
นี่นี่
ไหน
นี่
บ่เห็น
นี่นี่นะปลายมือนี่
อือ
นั่นห้องจะได้พี่น้องเอ้ย
มันสี่มา มันหมุนเขานี่บ่เห็นจ้ะตัวหนึ่ง
นั่นห่วงเขา
อืม หมุนเขาได้หนึ่งบ่เห็นตัวหนึ่ง
นี่นี่
โอ้
อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ย
หมุนเขาได้เลย
พูดพูดพูด
หวานเอาไหมหวาน
คุบลงคุบลง อ้าว
โอ้
เบิ่งกดมันนะ
โหมันดูกด
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวกล่องยังบ่ได้กล่องยังบ่ได้
เห็นบ่ กล้องยังไม่ได้
กล่องยังบ่ได้ยังบ่สู้ไหม
ฮะเห็นบ่พี่น้องโฟกัสแล้ว
มาจับเองจับเอง
เสร็จสิ้นภารกิจพี่น้องเอ้ย
โอ้มันไปโฟกัสขาจับบ่เฮ้ย
โฟกัสคนจริงวะ
โอ้บ่เห็นใส่แมงมันโฟกัสคนผู้
เห็นบ่พี่น้อง
เห็นบ่พี่น้องนี่เห็นแล้วเห็นแล้วป้า
มันเห็นเลยแหละ มันเห็นเลยแหละตัวแมงมัน
คนตรงเลยพี่น้องเอ้ย
เสร็จสิ้นพิธีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยสำหรับข่าวหน้าเฮาปีนี้
แม่นเฮ้ยอันเอาเกี้ยวเกี้ยวเกี้ยว
ยังแต่มัด เกี่ยวยัง
เออลูกเขานี่พี่น้องด้วย
อืม
อันแป้วเกี้ยวแล้วก็มาเอาแมงมันน้ำข่อย
แมงมันพี่น้องเอ้ยนี่
มาเบิ่งอยู่พี่
เกี่ยวข่อยเนาะ
เสร็จสิ้นภารกิจพี่น้องเอ้ยแล้วแต่เช้าแหน่เมื่อนี้ แปดโมง ทางนั้นเป็นข้าวตัดพี่น้องเอ้ยละใจอยู่บ้าสามสิมัดเมื่อนี้ ซีรอบก่อนนั่น ได้ไปแล้วหาสิบหาสอบเฮ้ยนี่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 ตัวเป็นไงนั่งนี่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 นั่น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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหสิจับมาได้เนาะ
เอาเอา โอ้
เรียบร้อย
ยก็เลยบ่ทัน
อื้อหือยังเตะเลยเหยียบ
ตักเต้นเลย
เป็นคนจับได้กับผักเกินเอ้า
เกี่ยวข่อยได้ซะ
จักแล้วเกี่ยวจะ
ข่อยให้เจ้าแป้วเกี่ยวให้ข่อย
เอาแต่เกี่ยวข่อยนะ
นะให้ห่วงเขาห่วงพวกใหญ่นะ เด็ดนี่แมงมันพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง จับอยู่ จุ๊บ นี่น้ำข่อยนี่ ไปหาแมงมันน้ำต่อเพื่องพี่น้องปูพลเลาะหาอยู่
มา มาเบิ่งแมงมันพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เดี๋ยวถอดท้องมือก่อน โดดคุบแมง
เครื่องกระตุก
ไปนะ โดดคุบแมงมันพี่น้องเอ้ยโดดคุบพอได้จะไปกำเขาหน้ามัน
ไปเลย แมงมันกระหมุนเข้าป่าน้ำมัน มันกะลี่หนีตายกันพี่น้องเอ้ย
หนาก็เคี้ยวอะไรหรอ
เออ ตาปุบตาโปก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยมันยังสิเศร้าอยู่
ว่ายังนั่นนะที
มาออกมาแมงมันเจ้าได้ซำใด
เดี๋ยว เอาท้องมือออกก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อันนี้อันนี้ อันนี้เป็นของข่อยได้นี่
โอ้ย ข่อยจับใส่คือกัน
พี่น้องเอ้ยเบิ่ง เกือบเต็มขวดเลย
แกะเสือเขาถดแล้วพี่น้องเอ้ยแกะเสือก่อน อ่อนแห้ง
ซ้ำเศร้าพี่น้องเอ้ย
ยังสามสาว
ซ้ำให้ซ้ำหน้าบ่แม่นซ้ำหยังดอกพี่น้องเอ้ย
เอา คือเว้นจากโต
อ้าว
โอ้ทง
ปัญหาเกิดอีก บ่เห็นจักโตบ่ได้กินน้ำได้นี่
ของฉัน
ได้กำเดียวนี่
นี่ห้องแม่น้องเดือน เนี่ยบ่เห็น บ่ได้
แกะทงมือก่อนพี่น้องเอ้ยสะดวกสบาย
ของหนูเอาเก็บใส่เก็บใส่
หนึ่ง ต้องนับของมันดอกเนาะแมงมัน
ไม่ต้องนับดอกเก็บไป
โอ้ยตัวขี้ดินทราย
ไปล้างก่อนเนาะ
ไปแล้วเขาก็จะได้ไปล่างอีกพี่น้องเอ้ยทั้งตักแตนแมงมันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เปิดก่อนพี่น้องป้าหัวยังหัวยอง
ง่ายได้ใส่กระตุกนี่แบบเขาเก็บใส่แล้วมันบ่มันบ่เต้นขึ้นพี่น้องเอ้ย
แม่น เกี่ยวขาวบ่
ถ่ายคลิป
เออถ่ายอยู่คลิปกะ เปิดบ่เห็นโทรศัพท์เฮา ต่างอยู่หากใหม่พี่น้องเลย
ยุบใส่ยุบใส่โหลดพี่น้องเอ้ยบ่ต้องอิหยังมากมายหรอกพี่น้องเอ้ย
กดหมุนกดมีว่ามันกัดกัน
เห็นบ่พี่น้อง
ท้องเสือจนดำปื้อๆ
โอ้ยเหี้ยนำได้เป็นน้องเดือน
เสือคนนี้มิ้นจนกุยเลย
ของข่อยคือกันสงสัยจนเฮ็ดเกิดแล้วของข่อยเสือของโตขอยเดียวนี่ ท่านผู้ชมมิ้นก็อดทนเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
คันหน้าคันตาเลย ป้าตัวสิเต็มขวดพี่น้องเลย
อืม โอ้ มาเบิดแล้ว
เบิดแล้วโอ้โหพี่น้อง
แค่เช้าเดียวนี่ให้เดียวอีกพร้อมเนาะเฮ้ย
แม่น
คันทับไปหาเลาะแถวต่อเพื่องนี่คาดว่าน่าสิเต็มพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่พี่น้องอืมยิ้มงามๆ
เขายิ้มงามบ่เป็นพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัย
เป็นแต่ขี้ได้
นี่เออเป็นแต่ยิ้มกีฬา
แล้วคนขี้ได้เฮ้ยมันก็ยิ้มงามก็ยิ้มขี้ได้
ไป
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิลุยอีกมื้อนึง แล้วก็
มื้อแรงมื้อแรงนี่คาดว่าสิเป็นคืนสุดท้ายเนาะสิได้ออกมานอนนาบรรยากาศได้ดีเนาะ
แม่น แล้วก็
เอา แล้วก็
<laughs> มื้อนี้นะเฮาเกี่ยวแล้วแล้วพี่น้องก็ขึ้นไปพักผ่อนจักหน่อยแดดออกกะๆเพราะเขาอันเพราะน้ำหมอกแห้งพี่น้องเอ้ย
อืม แต่แม่ก็โทรมาได้มื้อเช้าว่าสิมา
แม่ โอ
ว่ามาแล้วแหล้วว่ะแต่แม่แพ้แม่ของบ่น้องเดือนเพิ่นสิมามัดข้าวซอย
้ แม่น แล้วก็มื้อนี้เฮาก็สิมัดแล้วก็สิคนพี่น้อง อ่านท่านมื้อนี้เอ้ยมื้อนี้บ่ทันดอกเนาะเพราะว่าโต๊ะเฮาเกี่ยวมื้อนี้ก็มีเฮาก็อยากตากให้มันแห้ง
บ่ทัน แม่ <coughs> คนมากองไว้นี่แหละหลังเฮาเนี่ย
มื้ออื่นพี่น้อง มื้ออื่นเฮาก็สิปั่นข้าวรอบสุดท้ายพี่น้องเอ้ยก็มาลุ้นว่าสิได้จักสอบเนาะพี่น้อง แต่ว่า
สิหักค่ารถก็ถ้าได้หายจักสอบเนาะค่ารถก็แพงๆซะ
สามส่วน
ค่ารถค่าน้ำค่าสร้าง
วัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งเก็บแล้วแล้วซื้อเหล้าเครื่องหนึ่งกันเนี่ย
ได้เขาเหล่าหาสอบก็ยังว่าดี
ค่ะ ขาหน้าเครื่องหนึ่ง
เขาเหล่าหาสอบ
อันนี้ แบ่งกับพ่อใหญ่กินเครื่องหนึ่ง ขาปั่นเครื่องหนึ่ง นั่นแหละเศร้าสอบนี่ยังบ่ได้เอาขืนเหล้าพี่น้องเลย
อืม บ่ได้ขึ้นแท้
ปีนี้มีหมู่ได้ขายข้าวสวนสวนเฮาน่ะบ่ได้ขายพี่น้อง
เขา เขาเขาแพงๆเนาะ
แม่นเฮ็ดคูปี้ก็บ่ได้ขาย
เอาเพิ่นก็มาหาหมากมาเอาเงยแต่บ่ได้ไปนะ
จาก <laughs> บรรยากาศมันดี
<laughs>
ลูกก็ห้องแม่กากาอยู่เที่ยงพี่น้องเลย
อืม พู พูดผมดูพี่น้องไต่ออกมาเอาเอาเอา
ขึ้นไปเกี่ยวข้าวเอ้า
เอา
เอ้าเฮ้ย
เอาเอา
เฮ็ดเอ้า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 เฮ็ดไปตัวที่เอ้าเอ้า
เอาเอาเอา นี่พี่น้อง
เฮ็ดไปตัวที่เจ้านี่ <laughs> คลิปนี้ก็ลาเลยพี่น้องกราบขอบบุญขอบคุณสุขูสุคนกราบขอบ เนาะ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนเนาะ
แม่น
ว่าผิดว่าพลาดประการใดเนาะคำใดที่ว่าโอ้
เออขอโทษพี่น้องเลย
บทสุภาพหยาบคำก็ขอเถอะขออภัย
อืม
เอฟ ซี สุขูสุคนเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
อาหาร
กราบสบายดี
อะ อาหารบ้านนาสดๆเด้นี่
เมื่อนี้ได้กับข้าวดี
อืมเดี๋ยวกับเขาดีถือว่าอาหารดีเด้นี่พี่น้องเอ้ย
ว่าแมงมัน ครั้งแรกได้หลายๆปานนี้
อืมแม่นไปเลยพี่น้องไป
แล้วก็ครั้งสุดท้ายผัวเขาเบิดเลยแมงมันมันโฮมพี่น้องแมงมันมันขอนเนาะ เครื่องกับปลาขอนนั่น
อาหารบ้านนาพี่น้องเอ้ยลูกทุ่งบ้านนาเฮาสุดๆเลยพี่น้องเอ้ย
เอาลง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 ยับลงหน่อยหนึ่งอืม
อืม ไป
ปิดปิดพอแหละ